สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะจากเพจสวนแดงจินดานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนจ๊ะนี่
ที่ฟาร์ม
ที่ฟาร์มของหลิงเองนะคะ เราสร้างบ้านไก่นะคะตอนนี้กำลังเป็นไก่น้อยนะคะ เป็นไก่ไข่นะคะ เรากำลังเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ มีนะคะอาจจะนี่ชี้ให้ดูหน่อยว่ามีไหนบ้าง
มีอันนี้
ไหน มีอันนี้ เป็นไก่ใช่ไหมครับ ใช่ครับเนาะ เราเลี้ยงทั้งหมด15ตัวนะคะ
อันนี้
ตอนนี้มัน
อันนี้
ติดเรามากใช่ อันนี้ชี้เลยตอนนี้พาไปดูหน่อยสิอันนี้นับให้ดูมันมีชื่ออะไรบ้าง มีชื่ออะไรบ้างครับ อันนี้เป็นชื่ออะไรบ้างครับ
สวัสดี
ชื่อเฟอร์ดี้ อะไรอีก นะครับกำลังน่ารักเลยนะคะ อันนี้จับไม่ให้มันได้ไหม จับขึ้นมาให้มันได้ไหม
ไม่ได้
มันกินผักนะคะ
มัน ไม่จับ มันกินผัก
ใช่ ใช่ กินผักได้ใช่ไหมครับ
ใส่
ใช่ แล้วอะไรอีก มันกินอะไรบ้าง
มัน กินอันนี้
อันนี้ข้าวโพดเหรอ
ใช่ข้าวโพดคน
คอนแล้วกินอะไรอีก กินอะไร กินมดไหม ปกติแถวนี้นะคะ จะมีรังมดเยอะมาก แต่วันนี้คือไม่เหลือเลย เหมือนไก่ก็เป็นตัวกำจัดวัชพืช เป็นตัวกำจัดศัตรูพืชได้เช่นกันนะคะ นี่ แล้วนี่ช้อนตก เก็บมา นี่นะคะ บ้านไก่ อันนี้ฝีมือ คุณพ่อเขานะคะทำนะ ตอนกลางคืนก็เขาก็จะเข้าไปอยู่ตรงสีฟ้าๆเนี่ยนะคะ เราทำเป็นเน็ตให้มันเนาะ ตอนถ้าฝนตกเขาก็จะปีนขึ้นไปนะคะ ใช่ไหมครับ
ใช่
นะคะเราก็จะปลูกให้เขาเนาะเราก็จะปลูก พวกกะเพราโหระพานะคะ แล้วบริเวณรอบๆของ บ้านไก่เราก็จะปลูกต้นตะไคร้นะคะ เพื่อเป็นการกันแมลงให้เขาอีกนิดนึง แล้วก็เป็นยาให้ไก่เนาะ ในเล้าไก่ก็จะปลูกแบบธรรมชาติอย่างนี้ค่ะ นี่ กินไป ดักโก
แล้วก็ power band แบ
อ่าใช่
อันเป็น
ถ้าฝนตกนี่ไก่จะไปอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ อ๋อ บ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใส่
โอเค
แต่พี่สมมติ
เออ มันปกติมันชอบทำอะไร ตอนนี้มันชอบทำอะไร มันชอบหาข้าวกินใช่ไหม
ใส่
ใช่
มันชอบกิน
ชอบกินใช่ไหมครับ
ชอบ กินชอบกินไม่ได้ชอบกิน
อ๋อ มันไม่กินพลาสติกใช่ไหมครับ
กินพาพายา
อ๋อ กินพาพายา โอ้โห ทีนี้วิ่งมาเลยใช่ แรงนะ อ่ะ นี่จับได้นะคะ ทุกตัวจับได้นะคะ เขาสนิทกับพวกเรามากค่ะ นี่ นี่ อันนี้ชื่ออะไร
ชื่อเฟร
เฟรี่ โอเค บินได้เลย ไปเลย อ่ะ ไม่ยอมไปไหนอะค่ะ นี่ อันนี้ไปยุมันทำไม มันจะยืนเฉยๆ นะ ไปแล้ว
เอาอันนี้
เอาไปไหน
เอาอันนี้
อันนี้จับได้ แล้วนี่จับให้ทุกคนดูหน่อยสิ ว่าจะนี่จับไก่ได้
ไม่เอา
ไหน ตัวนี้ก็ได้ มา ตัวนี้มา ตัวนี้นะคะ นี่ มันยอมให้จับมาเลย อ้าว นี่นะ เห็นไหม นะ say hi หน่อยสิลูก เออ hi นี่ ไปแล้ว นะคะ เลี้ยงมากับมือค่ะ ตั้งแต่มันเป็นเบบี้เล็กๆค่ะ ตอนนี้ทำไมมันกินอาหาร
เอาอันนี้
ไหนตอนนี้เลย มานี่สิลูก มา มานี่สิ มานี่ ไม่ต้องกลัวเนาะ มานี่ลูก มาหาแม่นี่เร็ว เร็วเข้ามา จับมือมา อ่ะ เอาไปกลัวไปได้เลย เห็นไหม เห็นไหม เซฮายกับทุกคนหน่อยสิ
โอ้
ไปแล้ว โอเคแล้วนี่ เซบายบายทุกๆคนหน่อยสิ
บ๊ายบาย
ดูกล้องด้วย บายบายครับเจอกันนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันนะคร
เจอักันคลิปหน้าครับ
บ เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม บายบายครับ
บ๊ายบาย